ต่อมาคือเอกสารทางกฎหมายและ legal document และ draft contract draft contract ตัวนี้มันแปลว่าร่างสัญญาหรือสัญญาฉบับร่าง มันคือตัวร่างของสัญญานะ มันไม่ใช่การร่างสัญญานะโอเคไหมถ้ามันมารูปแบบนี้นะ มันเป็นคำนาม draft contract มันคือสัญญาที่เป็นตัวร่างที่มันยังไม่เสร็จอะโอเคนะอะนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น to draft เป็น verb แบบนี้ มันจะแปลว่าร่าง คือกำลังร่างกำลังพิมพ์ยังทำไม่เสร็จ มันแปลว่ายกร่างหรือว่าร่างสัญญาหรือเอกสารทางกฎหมายใช้ได้หมดโอเคนะ ถ้าเกิดว่าตัวสัญญาฉบับร่างหรือว่าร่างสัญญาตรงนั้นอะไอตัวที่เป็นสัญญาที่ยังไม่เสร็จอะใช้คำว่า draft contract แต่ถ้าเกิดเราใช้คำว่า อ๋อ เรากำลังร่างสัญญาก็คือ draft drafting โอเคปะ Letter of intent letter น่าจะคุ้นกับคำว่า เอ้ย letter แปลว่ากด เอ้ย แปลว่าจดหมาย ถูกไหมอ่ะ มันจริงๆ แล้วมันแปลว่าหนังสือ letter แปลว่าหนังสือ intent ตัวนี้มันแปลว่าความตั้งใจโอเคไหมความประสงค์ ความตั้งใจ letter of intent หนังสือแห่งความตั้งใจ ในบริบทกฎหมายมันแปลว่า หนังสือแสดงเจตจำนง เจตจำนงมันก็คือความตั้งใจของเรานั่นแหละ ถูกไหม letter of intent ชื่อย่อคือ L O I นี่ L O I แปลว่าหนังสือแสดงเจตจำนง ถัดมา letter of consent อ่า เรารู้แล้วนี่ letter of คือหนังสือ หนังสืออะไร consent แปลว่าความยินยอม เวลาท่านเข้าเว็บไปอะแล้วเว็บเว็บไซต์มันจะชอบเก็บข้อมูลส่วนบุคคลท่านใช่ปะมันจะมีให้ติ๊ก consent นั่นแหละแปลว่าท่านยินยอม consent คือความยินยอม letter of consent จึงแปลว่าหนังสือให้ความยินยอม